สวัสดีครับทุกๆท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ เมื่อแหล่งข่าววงในของเวียดนามบอกว่าเหงียนกวงไฮกองกลางทีมชาติเวียดนามกำลังจะไปอยู่กับสโมสรต้นสังกัดใหม่ และเป็นสโมสรที่อยู่ที่ยุโรปเสียด้วย สโมสรแห่งนี้เคยลงเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกมาแล้วและสโมสรนี้ชื่อว่า แอล เอ เอส เค สโมสรในลีกออสเตรียครับผม โดยแหล่งข่าววงในก็ได้ระบุอีกว่ากวงไฮตอนนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทั้งร่างกายจิตใจและการเรียนรู้เพิ่มเติมทางด้านภาษาและวัฒนธรรมรวมถึงโภชนาการต่างๆด้วยโดยแหล่งข่าวระบุอีกว่าเหงียนกวงไฮจะไม่ลงเล่นซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นี้แล้วที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ แต่จะต้องเตรียมตัวเพื่อไปไปนั่งที่ม้านั่งสำรอง เอ้ยไม่ใช่ครับ ไปเล่นที่ลีกยุโรปตามที่เจ้าตัวได้คาดหวังไว้ และแน่นอนครับ เมื่อแหล่งข่าวนี้ข้อมูลนี้ไปถึงแฟนฟุตบอลเวียดนาม แฟนฟุตบอลที่ไม่หยุดคอมเมนต์เลยแม้แต่เรื่องเดียว เขาก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้เป็นหลักครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์พร้อมๆกันครับ ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผม เหงียนกวงไฮจะไปเล่นทีม แอล เอ เอส เค ในลีกออสเตรีย ในลีกยุโรปไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าเราขอให้กวงไฮโชคดีทำแบบเดียวกับความสำเร็จของชนาธิปยกระดับวงการฟุตบอลระดับภูมิภาคไปเลยแหมมาพูดถึงชนาธิปเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใช่เลยเซ็นสัญญาไปต่างประเทศหนึ่งปี ฟานเฮามีเวลาเล่นเพียงศูนย์นาทีในทัวร์นาเมนต์ดาร์ทอ้าวทำไมคิดอย่างนั้นล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าระวังหลุมนะยังไม่สายเกินไปที่จะใส่ในอีกสามปีต่อมา โอเคตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผู้เล่นเวียดนามทุกคนที่ไปลีกใหญ่ๆที่ใหญ่ขึ้นฉันสนับสนุนทั้งหมดมันจะยิ่งยากขึ้นอัตราความล้มเหลวก็ยิ่งมากขึ้นยิ่งสูงขึ้นมนุษย์ก็ต้องยิ่งต้องการพิชิตมันมากขึ้นเท่านั้นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่เล่นเสียทีแล้วโดนใบเหลืองทันที <laughs> โอเคครับแม่แฟนเวียดนามไม่ธรรมดาจริงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแชมป์ออสเตรียเทียบกับเนเธอร์แลนด์ไม่ได้ใช่ครับมันไม่ได้เลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหวังว่าจะไม่เหมือนกับวานเฮาที่มีฟิตเนสโค้ชและล่ามแบบครบเครื่องแต่เสียดายไม่ได้ลงเล่นทั้งสองปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำไมพวกคุณชอบเปรียบเทียบเหลือเกินกับชนาธิปเนี่ยทำไมไม่เปรียบเทียบกับซนฮึงมินเขาคนนั้นดีกว่าชนาธิปชนาธิปเองก็แค่ธรรมดานั่งบนม้านั่งสำรองสโมสรในเอาที่สบายใจครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮไปทำอะไรที่นั่น แฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาว่ากวงไฮถึงแม้จะด้อยกว่าชนาธิปก็ยังดี แต่จะเสียเปล่าถ้าจะผ่านรางวัลของออสเตรีย คุณต้องไปแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดเพื่อให้คู่ควรกับแฟนเวียดนาม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่อาจจะเป็นแค่ความฟุ้งซ่านเบอร์ สิบเก้า ในทีมนี้เขามีเจ้าของแล้ว ผมคิดว่ากวงไฮจะต้องเข้าร่วมกับทีมอื่นแหมจะเอาแบบนั้นเลยล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากเป็นเหมือนชนาธิปก็ต้องพัฒนาร่างกาย ความเร็วภาษาเพราะไปทีมไหนๆคุณก็จะมีร่างกายที่เล็กกว่าคนอื่นเขา ถ้าจะลงสนามก็ต้องเร็วกว่า ก็ต้องมี speed มีการยืดหยุ่นที่ดีกว่า ถ้าไม่เก่งกว่าอาจจะต้องนั่งเก้าอี้ยาวๆ นั่งดูพวกเขาเตะ หวังว่ากวงไฮจะเป็นชาวเวียดนามคนแรกที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับกวงไฮ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าในเอเชียขณะนี้ไม่มีใครเทียบกับซอนฮึงมินได้ ดังนั้นถ้าจะเปรียบเทียบเอาไปเปรียบเทียบกับชนาธิปมันจะดูว่าง่ายกว่า เอาอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮประสบความสำเร็จเพื่อให้ผู้เล่นชาวเวียดนามคนอื่นๆได้สามารถเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อยกระดับฟุตบอลเวียดนามได้ ใช่เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมก็เป็นแฟนวานเฮาเหมือนกันครับ และฉันรู้จักกวงไฮว่าเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถระดับแนวหน้าในเวียดนาม แต่ผมก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปกับการส่งออกผู้เล่นของเรา และควรพิจารณาใหม่ แน่นอนแหละเขาดีกว่าคนอื่น เขามีความฝันเขามีความทะเยอทะยาน แต่ผมไม่แนะนำให้พยายาม เดี๋ยวมันจะชนกำแพง อ้าวทำไมคิดอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณกวงไฮ เราเนี่ยรู้จักชื่อทีมออสเตรียชื่อ แอล เอ เอส เค และทีมนี้จะใช้ประโยชน์จากการตลาดเวียดนาม เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้จากผู้เล่นเก่าๆที่ไปต่างประเทศวานเฮา และสำหรับการเซ็นสัญญาของกวงไฮ เราควรจะกำหนดการแข่งขันขั้นต่ำเพื่อเริ่มต้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคาดว่าตอนกวงไฮไปเล่นที่เนี่ยยอดไลค์จะต้องหลักหมื่น และคอมเมนต์ทั้งหมดจะเป็นภาษาเวียดนามทั้งหมด โอ้โห จะภูมิใจอะไรครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แอล เอ เอส เค มีผู้เล่นเอเชียสองคน และหนึ่งคนนั้นก็คือจากเกาหลี และหนึ่งคนจากญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องกำหนดเงื่อนไขนะ ว่าจะนั่งมานั่งน้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบางท่านบอกว่าสนามอะไรเนี่ยมีที่นั่ง หกพัน ที่นั่ง ที่สำคัญที่สุดคือจะได้ลงเล่นหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮเล่นให้กับทีมฟุตบอลในเมืองที่เขาอาศัยอยู่ ถึงฉันจะไม่ใช่แฟนคลับ แต่ฉันก็เชียร์ชาวเวียดนามนี่แหละที่จะออกไปต่างประเทศ ออกไปไกลโพ้นทะเล และเราเนี่ยต้องสนับสนุนประชาชนของเราเสมอ ผู้เล่นระดับชาติผู้บุกเบิกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บนอัฒจันทร์จะมีธงชาติเวียดนามของเราอย่างน้อยหนึ่งผืน ให้เขาหันไปหาที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลองลองดูกวงไฮ ถ้าคุณสามารถเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โอ้โห มีแนวโน้มที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและศึกนั้นจะเกิดขึ้นคงเป็นอะไรที่ โอ้โห เวียดนามโอ้ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกครั้งกวงไฮจะต้องพยายามให้มากขึ้น ถ้าเขาไปยุโรปพยายามให้มาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอแสดงความดีกับกวงไฮอาจจะต้องขอบคุณกวงไฮ แอล เอ เอส เค จะได้รับตำแหน่งแชมป์ออสเตรียจากเขากับ หกสิบ ปีแห่งการรอคอย โอ้โห คิดไม่ได้ขนาดนั้นเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาว่า ฉันหวังว่ากวงไฮจะประสบความสำเร็จในการปูทางให้ผู้เล่นเวียดนามไปเล่นยุโรป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮจะประสบความสำเร็จกับสโมสรใหม่ของเขา และมีส่วนสนับสนุนฟุตบอลระดับชาติที่มากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันเพิ่งค้นหาข้อมูลของ แอล เอ เอส เค โดยคาดการณ์ว่าแฟนๆจำนวนมากจะติดตามเพจของสโมสรนี้ หากพวกเขาขายเสื้อในเวียดนาม พวกเขาจะมีเงินเพียงพอที่จะจ่ายเงินเดือนของกวงไฮ ฉันขอให้คุณแสดงทักษะและความสามารถที่จะบรรลุความฝันของคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจากออสเตรเลียสู่เยอรมัน มันคือบันไดที่คุ้นเคยสำหรับผู้เล่นญี่ปุ่น หวังว่ากวงไฮจะโชคดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไปญี่ปุ่นไปเกาหลีมีเส้นทางที่หนัก ถ้าคุณไปเล่นยุโรปไม่ว่าจะทีมไหน กวงไฮก็ไม่มีโอกาส เพราะเทียบกับผู้เล่นเวียดนาม กวงไฮก็เล็กกว่าอยู่แล้ว แล้วถ้าไปเล่นยุโรปไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหน ความแข็งแกร่งทางร่างกายของคุณ และคุณจะเป็นนักฟุตบอลเฉพาะแค่ในทีม บี เท่านั้น โอ้ทำไมพูดอย่างเงี้ยครับแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วก็จะเหมือนกับวานเฮาอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากวงไฮจะนั่งมากกว่าเล่นในสนามไม่เกินหนึ่งปี เขาเองจะต้องฉีกสัญญาและคืนเวียดนาม โอ้โห คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าการเซ็นสัญญาจะมีการส่งมอบจำนวนการแข่งขันในฤดูกาลแน่นอนว่ากวงไฮพร้อมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยวมันก็จะเหมือนกับคองเฟืองวานเฮานั่งบนมานั่งสำรองขัดมานั่งสำรองมากกว่าแต่ถือเงินถือมันนี่แล้วกลับบ้านหวังว่าเพื่อนของฉันจะมีโชคมากกว่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราเนี่ยจะต้องไม่คำนึงถึงความสำเร็จหรือความล้มเหลว คนที่บุกเบิกจะต้องได้รับการชื่นชมเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าคุณไปเล่นผ่านสโมสรญี่ปุ่นมันจะง่ายกว่านี้ โอกาสคุณจะเร็วและสูงมาก เอาตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แต่ที่ออสเตรียแล้วไปเยอรมัน และสถานีต่อไปก็คือพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ และยืนเคียงข้างกับซาร่า <laughs> มันอยู่ไม่ไกล เอาสุดยอด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พยายามให้ดีที่สุด หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จ และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับกวงไฮฉันคิดว่าทีมที่อยู่กลางของยุโรป และการเซ็นสัญญาสามปี จะเป็นการก้าวไปสำหรับกวงไฮในการพัฒนาต่อไป โอเคครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์แฟนฟุตบอลเวียดนามที่พูดถึงกวงไฮของเขา ที่จะไปอยู่สโมสรในลีกยุโรปกับสโมสร แอล เอ เอส เค ในลีกออสเตรียครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กวงไฮด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้นักเตะอาเซียนโทนก้าวต่อไปในลีกระดับที่สูงขึ้นนะครับ รวมทั้งนักเตะไทยของเราด้วยครับ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ